สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดร.ปูจากเพจ Researcherthailand นะคะ วันนี้เป็นคลิปใหม่ค่ะ episode ใหม่คือพาทำงานวิจัย by ดร.ปูนะคะ วันนี้พี่ปูจะมีเคล็ดลับดีๆ 10 เคล็ดลับในการนำเสนองานวิจัย หรือว่าสอบป้องกัน หรือว่า defend งานวิจัย หลายๆคนน่ะประหม่าเวลา เจออาจารย์ เคยไหมโหยศใหญ่มากเลยนะ แต่ละคนนะดรหสส นายแพทย์พลตำรวจ คือมียศอยู่5ยศอะแล้วมานั่งคุมเราอะ3คน5คน9คน แล้วแต่ว่าคุณอะจะสอบอะไรนึกออกไหม คือขอโทษนะ แค่เดินเข้าไปก็แบบโหใจที่มันเต้นอะคุณเคยเห็นไหมมันเต้นแบบตึกตึก ตึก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 แล้วมันก็ตึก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 แล้วก็เหงื่อแตกเต็มตัว เคล็ดลับข้อที่1คือตั้งสติก่อนนะ ข้อที่2สูดหายใจเข้าแล้วก็ออก หายใจช้าๆนะคะ เคล็ดลับข้อที่2คือหายใจช้าๆพี่อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าใน1นาทีเนี่ยให้หายใจเข้า5วิหายใจออก5วิแสดงว่าใน1นาทีเนี่ยหายใจให้ได้แค่6ครั้ง แล้วหัวใจมันจะเต้นช้าลง นะคะ อันที่3คือเลือกนั่งในท่าที่สบายที่สุด นึกออกไหม นั่งแบบไหน นั่งไปเลย นั่งให้สบาย เอาตัวพิงหลังให้ไปสุดแล้วก็นั่งให้สบาย อันที่4คือมีน้ำมาวางไว้ข้างๆ ทำไมต้องมีน้ำมาวางไว้ข้างๆ เพราะอะไรรู้ปะการที่มีน้ำมาวางไว้ข้างๆอ่ะ มันทำให้เราอ่ะ รู้สึกว่าแล้วต้องเป็นน้ำอะไรรู้ไหมต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ มันทำให้เราอ่ะร่างกายอ่ะจากอุณหภูมิที่มันร้อนๆอยู่อ่ะ พอเราเริ่มจัดบริบทเรารู้สึกสบายแล้วอ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือว่า ถามว่าหลายคนข้างในมันจะแบบว่า เฮ้ย แล้วไอ้ที่เตรียมมาเนี่ยกูจะ present รู้เรื่องไหม ข้อที่5คือวางความคิดทั้งหมดลง แล้วข้อที่6คือให้โฟกัสว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็เป็นคนปกติเหมือนเรา อาจารย์เนี่ยเขาก็เป็นคนปกติเหมือนเรา ข้อที่7คือคุณต้องบอกตัวเองว่าอาจารย์เขาช่วยเราทุกคนอยากให้เราจบ ข้อที่ 8 นะคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มสู้แม้ข้างในจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ ยิ้มเข้าไว้นะคะ ข้อที่ 9 คือ พูดให้น้อย พูดเฉพาะที่เตรียมมา ถ้าเขาไม่ถามอะไรไม่ต้องพูด ข้อที่ 10 นะคะ ไม่ต้องเถียง กล่าวขอบคุณ หนูจะเอาไปแก้ไข แค่นี้เองค่ะ 10 เคล็ดลับในการ เตรียมสอบ defense ง่ายๆแค่นี้ คุณลองทำนะคะ รอบทิปไลน์ค่ะ พี่ปูเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ